อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งนะครับ หรือ สิบเก้านาฬิกานี่ครับ อนาคอนด้าเยอะแยะเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ต้นละ พันห้าร้อย สี่ต้น ห้าพัน เก้าต้นหมื่นหนึ่งนะครับ ผมจัดส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ นี่ของคุณสุนิสานะครับ ก็น้องชายกำลังแพ็คกันอยู่เนี่ยครับ มันเนี่ยครับพอมันเกินสองเมตรเนี่ยเราจะส่งไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีเนี่ยงอกิ่งนะครับ งอกิ่ง คือของคุณสุนิสานี่จะไม่ตัดปลายนะครับ จะไม่ตัดปลายเพราะว่าเออ เดี๋ยวให้คุณสุนิสาไปตัดเองดีกว่าเนาะเพราะว่าว่ามัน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 บางอย่างกิ่งบางกิ่งมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ตัดปลายก็จะงอแบบนี้ครับเนี่ย นะครับ เนี่ย เนี่ยครับเปลืองบับเบิ้ลมากครับ ก็ก็ผมจัดการจัดส่งให้เรียบร้อยครับจัดส่งให้เรียบร้อยเนี่ย ก็คือมันยังไอ้ต้นเนี้ยยังไงก็ต้องเกินอยู่แล้วเพราะนั้นเกินนิดหน่อยก็เดี๋ยวคุยกับขนส่งเอานะครับ ก็ขอเขาเอานะครับ เนี่ย เนี่ย ก็เปลืองมาก <laughs> อันนี้ก็พูดจริงๆนะครับเนี่ยสูงกับตัวเขาเองเนี่ยต้องงอให้พอดีตัวให้พอดีหัวเขาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินนะครับเนี่ยนะครับต้นต้นหนึ่งก็นี่แพ็คเสร็จแล้วนี่เอาต้องเอามาเก็บไว้หลังบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะได้เอาไปนะครับเอาไว้ข้างนอกไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวคนเขาจะเห็นมันจะกลัวเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า <laughs> ทรงมันเนาะเนี่ยครับเอามานอนไว้นี่นี่สองเมตรกว่านะ เนี่ยสองเมตรกว่านะครับ ก็เกิน อันนี้ก็เกิน เนี่ยเกินแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับขนส่งเอาเนี่ยต้องรัดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเปลืองเปลืองบ๊อบเปลืองเปลืองเนี่ยเปลืองพลาสติกกันกระแทกมากหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ก็ให้มันถึงลูกค้าด้วยความปลอดภัยแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็มีมีความสุขอ่ะ คือแบบได้ของใหญ่ของสวยราคาแค่เนี้ย นะครับ เนี่ยนี่ คือคนเดียวทำไม่ได้ต้องสองคนต้องสองคนนะครับ เนี่ย เนี่ยครับก็ต้องรัดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะนั้นต้นทุนก็ค่อนข้างจะแพงค่าแพ็คค่าอะไรค่าค่าเนี่ย ค่าพลาสติกกันกระแทกแต่ค่าขนส่งเราไปคุยมาแล้วได้ไม่แพงก็เอาเลยนะครับ เนี่ย สูงสองเมตรมันเกินอ่ะเนี่ยเนี่ยก็ทำการงอหัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจเนี่ยอนาคอนด้าใหญ่ๆนี่ลงปลูกแบบนี้ เนี่ยครับกระด่างสองปี๊บลงปลูกก็คือเอาลงทั้งคอเลยไม่ต้องโชว์อะไรเลยเพราะลงปลูกแรกๆลงอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกโชว์ก็เดี๋ยวติดดอกติดอะไรเราค่อยๆยกโชว์นะครับเนี่ย มันก็จะได้เป็นไม้ทรงทรงต้นสูงใหญ่อย่างนี้เนี่ยนี่นี่นี่ลำอย่างนี้เนี่ย เห็นไหม มันจะได้ทรงต้นอาจจะดูตอนนี้อาจจะดูเก้งๆกังๆไม่สวยรอก่อนครับไม้ชวนชมต้องรอดูกันไปนะครับ เดี๋ยวมันสมบูรณ์เรียบร้อยถ้าลูกค้าจะบอกโอ้โห แม่งลงทุนพันกว่าบาทที่ได้ของแบบเยอะได้ใหญ่ได้สวยได้จริงเนี่ย ใครต้องการนี่สั่งได้เลยเนี่ยเนี่ยอ่ะ นี่ นี่ชอบต้นไหนนี่แคปหน้าจอมาเลยนี่โคนคู่ด้วยต้นนี้ใหญ่สวยนี่ชอบต้นไหนสั่งมาเลยเนี่ยแคปหน้าจอวงมาเลยนี่นี่ก็นี่สี่กิ่ง นี่อันนี้อันนี้ก็สูงใหญ่ นี่อันนี้ก็สูงใหญ่อันนี้ก็สวย นะครับเนี่ยชอบต้นไหนวงมาเลยนี่เอาโคนคู่ก็บอกเลยเอาโคนคู่เนี่ยโคนคู่มีเยอะอันนี้ต้นที่หนึ่งยังไม่มีใครรับนี่นี่เป็นเป็นขึ้นสามง่ามอย่างนี้ นะครับขึ้นลำสามง่ามอย่างนี้ นะครับนี่ ต้นที่หกอันนี้ต้นที่หกอันนี้เป็นลำเดี่ยวขึ้นไปเลยตีโคนคู่อย่างนี้นี่ ตัดกิ่งเล็กออกนะครับนี่อันนี้ก็เป็นโคนคู่ นี่แต่อันนี้ต้นไม่ค่อยสูง นี่ครับก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นรอยแห้งนี่รอยโดนแดดเผานะครับนี่ ก็คือไม้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเน่ารากนะครับเพราะว่าไม้ไม่ได้ให้ปุ๋ยมาเป็นปีสองปีนะครับยังไงก็ไม่เน่ามันเลยเรื่องของเน่ามาแล้วเพราะว่าไม้ที่มันจะเน่าคือปุ๋ยมันเค็มมันทำให้รากเน่าแต่นี่นี่ไม่เจอปุ๋ยมาสองปีนี่ธรรมชาติล้วนๆอันนี้คืออยู่ด้วยธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสองสามปี นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเน่าไม่มีนะครับเน่าไม่มีมันจะมีแต่แห้งกิ่งแห้งถอดกิ่งนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่อดทนอันนี้คือดั้งเดิม คือดั้งเดิมเลยดั้งเดิมไม่มีการมาอัดปุ๋ยไม่มีอะไรลูกค้าไปทำต่อก็ไปอัดปุ๋ยเอาให้มันใหญ่กว่านี้แล้วกันแต่แค่เนี้ยผมคิดว่าแค่เนี้ยมันก็เกินเกินจะพอแล้วอ่ะคือไปเลี้ยงให้มันสวยพอไม่ต้องอัดให้มันใหญ่แล้วเพราะใหญ่กว่านี้โอ้โหเหนื่อย นะครับคือจะเอาทำอะไรทีที่เหนื่อยนี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ข้างหลังนี่ นี่โคนคู่นี่อันนี้อันนี้ก็มีรอยเห็นไหมแต่แห้งเรียบร้อยนะครับพวกนี้ไม่มีเน่าจะมีรอยแห้งเนี่ยครับนี่ มีโคนคู่ขึ้นไปเลยนี่โอ้ยสูงมากอันนี้น่าจะเป็นสองเมตรสองเมตรยี่สิบมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปถึงถ้าลูกค้าก็ต้องตัดนี่อยู่ดีอ่ะเนี่ย เนี่ยตัดนี่เลยนะครับเพราะนี่มันแห้งเนี่ยเนี่ยตัดเลยเนี่ยผมออกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยตัดนี่เลยอย่าอย่าให้มันสูงมากเพราะว่าสูงมากมันจะเก้งก้างเพราะว่าอนาคอนด้าเป็นไม้ที่ทรงสูงใหญ่นะครับตัดให้มันตีพุ่มเลยนะครับสวยเนี่ยดูดินี่โคนคู่สูงสูงนี่ข้างหลังนี่ นะใครชอบอันไหนก็ทักมาเลยต้นละพันห้า นะครับผมออกค่าส่งให้นะครับ สี่ต้นห้าพันเก้าต้นหมื่นหนึ่งโอ้โหใครที่จะเอาไปทำนี่คุ้มๆเลยนะครับใครจะซื้อเหมานี่เก้าต้นหมื่นหนึ่ง จัดไปเลยเนี่ยนะครับค่าส่งไม่ต้องเสียผมจัดการให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกัน นะครับนี่ ที่ที่ที่ลงวันนี้นะครับ ของเฮียพาสันอ้าวเฮียพาสันลืมลืมลืมถอดกระถางนะครับของเฮียพาสัน นี่ของเฮียพาสันอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องมาถอดกระถางนะครับเฮียพาสันพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ มี ใช้ไล่ นะครับกับดอกตัวเนี้ยเนี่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 ย อะไรนะ อะไรนะอะไรอะไรอะไรแสงเทียนอะไรเนี่ยสักอย่างนึงเนี่ยเนี่ยตัวเก่าตัวเนี้ยที่มันเคยอยู่ในต้นใหญ่เอ๊ะต้นใหญ่ต้นเนี้ยเคยเคยที่ผมลงที่บ้านแล้วใครเอาไปเนี่ยแสงเทียนหรืออะไรเนี่ยอันเนี้ย มันมีเป็นไม้เก่าๆเลยนะครับหลุดเก็บมาได้แค่เนี้ย แล้วก็มีอันนี้อีกนี่ ใครที่จะรับนี่สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับไปลุ้นดอกเอาดอกมาแล้วนี่เนี่ยดอกตัวเก่าๆเนี่ยครับนี่อันนี้ชมพูทรัพย์เจริญนี่เสียบสีเดียวทั้งต้นเลย นะครับนี่แล้วก็อันนี้แดงสุขใจ อันนี้แดงดำนะครับแดงดำผสมกับแดงอุดมทรัพย์นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยใครจะรับเนี่ยประมาณประมาณนี้แหละประมาณประมาณเนี้ยเนี่ย สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่โขดใหญ่ๆนี่โขดจะไปขึ้นครึ่งปี๊บแล้วแต่ผมรอมันหมดดอกรอบนี้ก่อน นะครับมีเดี๋ยวดอกมาผมก็ขายแล้วต้นละสี่ร้อย ขอค่าส่งเท่าไหร่หกสิบนะครับสามต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยตามภาษาผมแหละนะครับแต่ตอนเนี้ยใครที่แบบเอ้ยฉันไม่ต้องคัดอ่ะเอามาเลยสี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ผมจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าติดดอกเมื่อไหร่ก็เป็นอีกเป็นเป็นอีกเรื่องนึงนะครับเพราะมันเป็นเป็นสูตรสำเร็จในการค้าขายอยู่แล้ว นะครับอ่ะแล้วก็มานี้ นี่ มานี้ บิ๊กครับบิ๊กครับมีมีสองต้นนี้นะของเฮียพาสันเดี๋ยวบิ๊กถอดไปไว้นู่นเลยก็ได้ มาเนี้ยเนี่ย เนี่ย นะครับขายสิบต้นพันเนี่ยใหญ่ๆเลยให้ดอกเยอะๆเนี่ยขายสิบต้นพัน ส่งฟรีด้วยห้าสิบห้าต้นห้าพันส่งฟรีด้วย เอ่อร้อยสิบห้าต้นร้อยสิบห้าต้นหมื่นหนึ่งส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจเนี่ย นะครับไม้แพนซีไซส์กระถางแปดนิ้วสวยๆเลย นะครับขายเลยเพราะมันเนี่ยเนี่ยดูรอบตัวผมเลย นี่รอบตัวผมเลย เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับเนี่ยตรงนู้นอีกนะครับ เยอะมากนะครับนี่อันนี้ขึ้นอันนี้เอาไปขึ้นกระถางสิบ สิบเอ็ดนิ้วละเนี่ยรอมันใหญ่ นะครับเนี่ยไม่ต้องรอใหญ่แล้วครับจริงๆมันก็ใหญ่แล้วเนี่ยขายได้แล้วแต่ว่าผมรอให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับผมผมไม่ไม่ไม่มีไอ้นั่นอ่ะเนี่ยดู เหลือเยอะๆเลยสิบต้นพันส่งฟรีด้วยนะครับห้าสิบห้าต้นห้าพันส่งฟรีด้วยนะครับแล้วก็ร้อยสิบห้าต้นนะครับ ร้อยสิบห้าต้น ร้อยสิบห้าต้นนะครับร้อยสิบห้าต้นหมื่นหนึ่งส่งฟรีด้วยนะครับอืมใครจะซื้อไปทำต่อใครจะไปอะไรนี่ อืม มันจะได้แบบค้าขายค้าขายดีมีกำไรอ่ะมันจะได้แบบโอ้โหแล้วนี่ก็ของคุณ วิสุ วิสรุตานะครับวิสรุตาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้เหมาสี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่ถอนออกมาแล้วมันใหญ่อย่างนี้ นี่ นี่ของเฮียภาสันนี่คือแปดร้อยฮะแปดร้อยขอค่าส่งเท่าไหร่ขอค่าส่งร้อยหนึ่งใช่ไหมอันนี้นี่ของเฮียภาสันนะครับเนี่ย อันนี้ของคุณนุตตานะครับนุตตานะครับนี่สองต้นสิบสามกับยี่ห้าแล้วของคุณฟ้านะครับของคุณฟ้า ของคุณฟ้ามาจากพี่พี่อะไรนะที่ ที่ขายอะไรนะไอ้ บอนไซจิ๋วอะเนี่ยครับได้มาสั่งนะครับเนี่ยของคุณฟ้านะครับห้าต้น นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คส่งแล้วของคุณรัตนานี่ไม้ใหญ่นี่ต้นนี้ สองพันห้าร้อย นะครับคุณรัตนารับไปแล้วนะครับนี่ขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่ ครับก็มี มีไม้ได้สองปี๊บอ่ะมีแล้วก็มีไม้ใหญ่ที่ผมลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยของคุณรัตนารับไปแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มี เอ่ ของคุณมาลี นะครับมาลีโป๊ยเซียนห้าต้นนะครับนี่ไปแล้วนะครับนี่ ก็คะสีไปครับนี่ชมพูตัวนี้ ชมพูเข้มนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะแตะคะเขากันไปเนาะนะครับนี่ห้าต้นห้าร้อยส่งฟรี นะครับนี่ส่งทั้งกระถางด้วยนะส่งฟรีด้วยใครจะรับแบบนี้ก็ห้าต้นห้าร้อยส่งฟรีครับ เนี่ยส่งทั้งกระถางเลยนะครับขายกันอย่างนี้แหละนะครับมีเยอะมีเยอะเนี่ย นี่ ใครจะรับไม้เนี่ยแปดต้นห้าร้อยแปดต้นห้าร้อยเนี่ยสิบแปดต้นพันเนี่ยมานี่ โอ้ยใหญ่ๆสวยๆนี่แปดต้นห้าร้อยสิบแปดต้นพันมาใครจะสนใจทักทายมาเลยเนี่ยนะครับนี่ เยอะๆเลยนี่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 โป๊ยเซียน มันมันเยอะมันมันมันแบบเนี่ยเริ่มให้ดอกเนี่ยสวยขนาดนี้เนี่ยคะสีคะดอกเลยนะครับนี่คะสีคะดอกเลยนะครับสวยมากสวยมากหน้าร้านก็มี หน้าร้านก็มีนะครับเนี่ย สวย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 ๆเลยนะครับ นมสดกับนมข้นนอน นะครับ กลางวันตอนกลางคืนก็จะมานอนนี่ตอนกลางวันก็จะไปนอนไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอนี่ โพทะเลด่างก็มีนะครับต้นละเจ็ดร้อยนะครับต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็ทั้งกระถางสองร้อยนะครับเหลือเหลือค่าส่งก็จะโอนคืนนะครับอย่างผมส่งให้คุณ เอ็ม ซี ใช่ไหมของคุณ เอ็ม ซี นี่ก็ค่าส่งเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยหกสิบเนี่ย นะครับเหลือค่าส่งอีก สามสิบห้าบาทเลยผมก็โอนคืนนะครับคุณ เอ็ม ซี ก็ให้โอนคืนก็โอนคืนครับ นะครับเนี่ย นะครับค่าส่งเหลือโอนคืนค่าส่งขาดผมออกให้ใจใจกันเลยนะครับเนี่ย ต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งติดไปนวมไว้ก่อนสองร้อยนะครับเหลือโอนคืน นะครับเหลือโอนคืนขาดออกให้ครับเนี่ยชมชมสวยๆเลย นะครับเนี่ย อ่ะ นี่โป๊ยเซียนอ่าสวยๆเนี่ยเป็นไง เนี่ยครับร้านชวนชมบางโตก็อยู่ริมถนนเลยนะครับตอม่อที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้านะครับท่านใดสนใจก็แวะมา แวะมานะครับก็เปิดร้านเป็นทางการก็คือเปิดร้านสามโมงเย็นนะครับปิดร้านสามทุ่มนะครับไม่ไม่เปิดช่วงช่วงเช้าก็จะเปิดนิดหน่อยนะครับมารดน้ำต้นไม้ก็จะเปิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดนะครับเพราะว่าต้องไปแพ็คของต้องไปอะไรนะครับแล้วก็นะครับ ก็มีร้านด้านในอีกนะครับร้านด้านในก็จะนะครับลงไม้ที่ลงเมื่อวาน ลงเมื่อวานที่เป็นไม้ใหญ่ก็ลงไปแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมันต้นนี้สวยมาก นี่ดูตอลีลากระถางหนึ่งปี๊บนี่ดอกสีนี้ อะไรนะอ่า พระรถเมลีอ่า เนี่ยครับสวยมากสวยมากนะครับพระรถเมลีนี่มันสวยหวานอยู่แล้วนี่ตอลีลาด้วยนะนี่ดู กระถางหนึ่งปี๊บด้วยนะนี่กระถางมังกรหนึ่งปี๊บนะครับไม่ใช่กระถางเล็กนะนี่ อ่าใครชอบทักทายมาใครชอบทักทายมาเนี่ยขอแปดร้อยต้นนี้ขอแปดร้อยขอค่าส่ง เท่าไหร่ขอค่าส่งแปดสิบบาทอ่าใครชอบเอาไปเลยนี่เสียบนี่ดูดิกิ่งเพิ่งได้ไม้ไม้เพิ่งเสียบติด <laughs> ก็เลยอยากจะสั้นๆหน่อยนะครับแต่ว่าตอนลีลาสวยนี่กระถางปี๊บด้วยขอแปดร้อยขอค่าส่งแปดสิบนะครับนี่ใครชอบนี่ นี่เป็นไงนี่เอามาขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วสวยมากนี่ สวยเลยกลมใหญ่สวยนะครับนี่ เป็นไงสวยไหมโพทะเลด่างนะครับหรือโพเจ็ดสีนะครับเนี่ยเจ็ดร้อยขอค่าส่งกระถางละสองร้อยส่งทั้งกระถางนะเหลือโอนคืนนะครับขาดผมออกให้อ่านี่ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับเนี่ยนี่ไม้หกนิ้วเอามาขึ้นแปดนิ้วสวยไหม สวยเลยนะครับเนี่ยนะครับนี่ไม้แปดนิ้วเอามาขึ้นสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยใหญ่เป็นไง เออบอกแล้วมันต้องสวยนะครับนี่ นะครับแล้วก็นี่ ต้นคริสต์มาสนะครับเนี่ยแต่ต้นคริสต์มาสนี่ไม่มีส่งทางไปรษณีย์นะครับมาลูกค้ามารับที่ร้านเองก็ต้นละสองร้อยไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่สูงแปดสิบเซนนะครับ ต้นเดียวพุ่มใหญ่ๆนี่สามต้นนี่อลังการเลยนะครับถ้าไปซื้อต้นเล็กก็สามสี่พุ่มก็ได้นิดเดียวใช่ไหมนี่ต้นเดียวใหญ่ๆนี่วางสามต้นนี่โห เนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ยดูดิ นี่เดี๋ยวจะดูให้ดูตรงนี้นี่กอมาเริ่มเลยนี่วางกี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าต้น ห้าต้นได้ได้ได้ volume ขนาดเนี้ย อ่ามันคุ้มขนาดไหนอะเนี่ยห้าต้นได้ volume ขนาดเนี้ยถ้าซื้อต้นเล็กมันไม่ได้ volume ขนาดนี้ไงก็คือว่าผมก็จะแบบ คือถามว่ามันแพงไหมมันแพงกว่ามันแพงกว่าต้นเล็กแค่ห้าสิบบาทเอง นะครับ แล้วมันได้ความเยอะกว่ากันเยอะไงผมก็คิดว่าเออลูกค้าถ้าจะรับไปวางหน้าบ้านหรืออะไรซื้อต้นใหญ่เลย วางต้นเดียวสองต้นเนี่ยเนี่ยวางสองต้นก็ดูเยอะแล้วเห็นไหม วางสองต้นก็ดูพุ่มใหญ่วางต้นเดียวก็ดูพุ่มใหญ่นี่วางสามต้นพุ่มก็เริ่มเลย นะครับคุ้มจะตายนะครับนี่แล้วก็นี่ นี่ โป๊ยเซียนสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ อ่าเดี๋ยว ต้นใหญ่ก็พรุ่งนี้น่าจะส่งได้นะนี่นี่นี่ดูนี่ต้นเดียวเนี่ยวางต้นเดียวเป็นไงพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยเป็นไงต้นคริสต์มาส นี่ ต้นเดียวได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยไปซื้อต้นเล็กก็ต้องสามสามต้นกว่าจะได้ได้พุ่มอย่างนี้แล้วความสูงใหญ่ก็ไม่ได้ด้วยเตี้ยด้วยนะครับเนี่ยสองร้อยคุ้มจะตายสวย นะครับเนี่ย แล้วก็ยางอินเดียด่างนี่ดูเลี้ยงด้วยปุ๋ยขี้ไก่เพชรลัดดา เป็นไงของเดิมนี่ของเดิม นี่ใบเดิม นี่ครับนี่ดูใบใหม่ไม่ไหม้ด้วยใบใบไม่โดนแดดแล้วไม่เสียด้วยนะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่เพชรลัดดานะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่เพชรลัดดาแล้วก็ปุ๋ยช่องงาม นะครับนี่ให้ผสมกันไปเลยนะครับคลุกรวมกันนี่ได้ใบหนาใบใหญ่ใบเงานี่โดนแดดทั้งวันนะ นี่ดูรุ่นใบใหม่นี่ไม่มีไม่มีเปาะเลยนี่ใบเก่านี่โดนแดดอยู่ในสแลนนี่ยังมีปัญหาเลยพอขึ้นใบใหม่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับนี่ ต้นละสามร้อยขอค่าส่งต้นละร้อยนี่สวยมาก สวยมากสวยมากเลยนะครับนี่นี่ โพเจ็ดสีนี่เป็นไงโพเจ็ดสีนี่จะขึ้นใบแดงละใกล้แล้วนะครับ นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่นะครับสวยมากนะครับท่านใดสนใจทักทายมาชอบแบบไหนทักทายมาเลยนี่ นะสิบต้นพันสวยๆเลยนะครับมีแต่ดอกไม่มีใบใบน้อยนี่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  นี่สวยมากนี่คล้ายๆ triple เนี่ย ถ้าใครที่จะรับชุดเล็กหน่อยก็สามต้นห้าร้อยเนี่ยสามต้นห้าร้อยแถมกระถางไซส์กระถางหกนิ้วให้ต้นหนึ่ง นะครับ แถมกระถางหกนิ้วให้ต้นหนึ่งนะครับสามต้นห้าร้อยแถมกระถางหกนิ้วให้ต้นหนึ่งนะครับหรือใครจะรับแบบพันหนึ่งก็ผมให้เลยสิบต้นพัน นะครับ ผมใจใจเลยอ่ะส่งฟรีด้วยนะครับสามต้นห้าร้อยแถมก็แถมกระถางหกนิ้วให้ต้นหนึ่งขอค่าส่งห้าสิบ นะครับแต่สิบต้นพันส่งฟรีเลยนะครับเพราะว่า ก็อยากขายให้มันแบบให้ลูกค้าไปเลี้ยงได้เยอะๆคุ้มๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับอ้อมีนี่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  อ่า อ่าอโลคาเซียตัวเมีย สามต้นห้าร้อย รวมค่าจัดส่งด้วยนะส่งฟรีเจ็ดต้นพัน รวมค่าจัดส่งเลยไปทั้งกระถางน่ะใครที่แบบชอบนะลูกค้าก็บอกแล้วต้นใหญ่สวยอืมแล้วนี่ตัวผู้ตัวผู้ก็เหลือไม่กี่ต้นละนี่ ตัวผู้ก็เท่าไหร่นะต้นละสองร้อยห้าสิบขอค่าส่งกระถางละห้าสิบนะครับก็ตีต้นละสามร้อยรวมค่าจัดส่งเนี่ย อ่าอ่าใครชอบทักมาใครชอบทักมานะครับ เอามาเนี่ยมีอีกต้นหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอีกห้าต้นเนี่ย มีมีอีกห้าต้นเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองต้นก็ห้าร้อยสี่ต้นพันหนึ่งพันสองห้าสิบ ใช่ไหม ห้าต้นเนี่ยผมขอพันสามมา เนี่ยห้าต้นเนี่ยผมขอพันสามมาใครจะเอาเนี่ยห้าต้นนี้ผมขอพันสามรวมค่าจัดส่งเลยนี่ใจใจเลยค่าจัดส่งผมจัดการเนี่ยผมขอค่าจัดส่งห้าสิบบาทเองเนี่ยต้นละสองร้อยห้าสิบใช่ไหม เนี่ย ยังไม่รวมค่าส่งนะสองร้อยห้าสิบสองต้นก็ห้าร้อยสี่ต้นพันหนึ่งพันสองห้าสิบผมขอพันสาม ผมจัดส่งให้ด้วยผมขอค่าส่งแค่ห้าสิบอ่าเนี่ย ผมขอพันสามนี่มีห้าต้นตัวผู้นะตัวผู้ใบใหญ่ๆนะไม่ใช่ใบเล็กๆนะดู นะครับลูกค้ารับไปแล้วลูกค้าจะเห็นเลยนี่นี่ ใบใหญ่เลยนะครับใบใหญ่เลยผมไม่ได้ไปคัดแบบไม้แบบขายถูกแล้วต้นเปียกเดียวไม่เอาผมเอาอย่างนี้เลยนะครับนี่ ต้นละสองร้อยห้าสิบ อ่าสี่ต้นนี้มันพันหนึ่งห้าต้นพันสองห้าสิบขอพันสามรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยเนี่ยใครจะรับบอกเลยนะครับรับไปเลยนะครับนี่ ครับเนี่ยนี่ต้นนี้ก็สามต้น สามต้นห้าร้อยอันนี้ก็ใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะแต่มันเป็นตัวเมียนี่เป็นตัวเมียนี่นะ นะครับนี่สามต้นห้าร้อยสามต้นห้าร้อยพร้อมส่งเลยเจ็ดต้นพันพร้อมส่งนี่ใครจะรับเนี่ย นี่ก็เนี่ยโป๊ยเซียนก็ห้าต้นห้าร้อยรวมค่าจัดส่งเลยนี่ใจใจกันไปนะครับรับไปเลี้ยงต่อรับไปดูแลต่อใครจะรับไปขายนี่บอกเลยนี่ ใครจะรับไปขายนะถ้าลูกค้า เอ่อทักมาในไลน์ในไลน์แอดบอกว่าพี่จะรับไปขายซื้อสักสิบต้นยี่สิบต้นบอกแอดมินเลยบอกน้องบีมเลยเดี๋ยวน้องบีมจะจัดราคาพิเศษให้นะครับใครจะรับไปขายบอกเลยไซส์ขนาดนี้เนี่ยใครจะรับไปขายนี่ทักมาในไลน์แอดเลยนะครับบอกว่าเออพี่อยากได้สักสิบต้นว่ะยี่สิบต้นว่ะจะรับไปขายนะผมส่งทั้งกระถางนะผมส่งทั้งกระถางลูกค้าไปจะได้ไม่ต้องแบบโอ๊ยมันจะฟื้นเมื่อไหร่ส่งทั้งกระถางเลยแล้วใครที่ได้รับไม้ผมทั้งกระถางไปแล้วจะรู้ว่าไปถึงมันแค่รดน้ำอย่างเดียวนะครับส่งทั้งกระถางเลยใครจะรับไปขายนี่ไม้มันเพิ่งเด็กอยู่นะครับลูกค้าไม้มันเพิ่งโตเนี่ย นะครับไม้มันเพิ่งโตนะมันจะไปได้มากกว่านี้แล้วโตเร็วมากด้วยผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่อะไรเรียบร้อยแล้วนะผมใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยถ้าลูกค้าไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะมันจะดันโตเร็วมากผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยช่องามเร่งดอก เรียบร้อยผมทำไปเรียบร้อยพูดง่ายๆผมทำไปเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยรดน้ำเช้าเดียว แดดจะจัดรดน้ำเย็นอีกทีหนึ่งช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะรดอีกทีหนึ่งนะครับ เช้ามาก็รดอีกทีหนึ่งให้มันแบบ ให้มันไม่ไม่ไม่ร้อนมากอ่ะเนี่ยแค่นี้เองนะครับอันนี้คือเลี้ยงในโรงเรือนเพราะว่าตอนไม่มีดอก แต่ว่าพอตอนมีดอกแล้วผมเอาไปอยู่ข้างนอกร้านนี่ไม่เป็นไรแล้วนะครับไม้สู้ได้แล้วนะครับเพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเอามาปรับสภาพเรียบร้อยนะครับไปถึงถ้าลูกค้าเลี้ยงออกกลางแดดเลยได้ดอกสวยดอกใหญ่โตเร็วนะครับปุ๋ยไม่ต้องเพิ่มทุกอย่างไม่ต้องเพิ่มผมทำให้เรียบร้อย ขายต้นละร้อยห้าต้นห้าร้อยส่งพร้อมกระถางส่งฟรีเลยนะครับใครที่บอกว่ากระซิบมาเลยครับทักมาในไลน์แอดเลยนะครับ Little Garden นะครับนี่ ตรงนี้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 นี่นี่นี่ดูเลยเลยครับโอ้ยมือมือดำมือเปื้อนอ่ะตะกี้ไปทำต้นไม้นี่ ครับนี่อยู่ตรงนี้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 นี่ Little Garden นี่ Little Garden นี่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  ข้างล่างเลยข้างล่างเลยนี่ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย Little Garden นี่ข้างล่างนี่เลยนี่นี่นี่ ทักเลยน้องบีมอยู่น้องบีมรอตอบอยู่นะครับนี่ทักเลยนะครับบอกว่าโอ๊ยพี่จะซื้อไปขายอืมพี่จะซื้อไปขายน้าจะซื้อไปขายบอกเลยสักยี่สิบต้นลดให้หน่อยสิ ผมจัดให้เดี๋ยวน้องบีมจัดให้เลยครับราคานี่ฮารูฮาลาเลยนะครับ คือแบบ ส่งทั้งกระถางด้วยถ้าลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่าจะไปทำยังไงแล้ววะนี่ส่งทั้งกระถางเลยนะครับแล้วใครที่จะซื้อชวนชมไปขายใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันขี้เกียจทำอ่ะเออส่งทั้งกระถางได้ไหมส่งได้เพิ่มค่าส่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมไปคุยกับขนส่งเองนะครับเนี่ย ไปอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมไปคุยกับขนส่งเองเนี่ย เท่าไหร่สิบแปด อ่าสิบแปดต้นพันใช่ไหมเนี่ยสิบแปดต้นพันเนี่ย อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมไปคุยกับขนส่งเองว่าเออมันจะส่งเท่าไหร่เนี่ยขอค่าส่งติดไปนวมให้ผมสักร้อยสองร้อยเนี่ย เนี่ยผมส่งทั้งกระถางได้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยสิบต้นพันเนี่ยสิบต้นพันส่งฟรีนี่ถอนส่งนะถอนส่งแต่ใครบอกว่าอุ้ยส่งทั้งกระถางให้พี่เหอะนะครับพี่ขี้เกียจเอาไปทำต่อนะก็บอกเลยนะครับก็เดี๋ยวขอค่าส่งเพิ่มให้ผมหน่อย เบคอ่าอาลีครับอ่าไซส์แปดนิ้วอ่ะไซส์แปดนิ้วส่งทั้งกระถางเนี่ยกล่องหนึ่งอ่ะมันกล่องมาตรฐานเรามันใส่ได้กี่ต้น หกต้นค่าส่งมันอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยถึงไหม ไม่ถึงใช่ไหม อ่ะใครใครจะรับใครจะรับไซส์ไซส์แปดนิ้วใช่ไหมไซส์แปดนิ้วใช่ไหมที่บอกเนี่ยหกต้นเนี่ย แปดนิ้วหรือหกนิ้วแปดนิ้วใช่ไหม อ่ากระถางแปดนิ้ว แปดนิ้วเนี่ยส่งทั้งกระถางเนี่ยหกต้นค่าส่งไม่ถึงสองร้อย อ่าก็ตีว่า สองกล่องใช่ไหมสองกล่องสิบต้น ค่าส่งก็อ่ะขอค่าส่งติดไปนวมให้ผมสองร้อยส่งทั้งกระถางได้นะครับเนี่ยส่งทั้งกระถางได้เลยผมมาใจใจนะครับเกินนิดเกินหน่อยบางโตจัดให้บางโตออกให้ไม่ต้องคิดมากหรอกก็ใครที่รับต้นไม้บางโตไปแล้วอ่ะดูค่าส่งเกินนิดเกินหน่อยบางโตจัดให้นะครับ นะครับแต่ถ้าค่าส่งมันเหลือ บางโตบางโตคืนให้นะบอกเลยบอกว่าเออค่าส่งเหลือ บางโตคืนให้นะครับแต่ใครที่อยากจะสมทบทุนไปทำบุญผมจะทำบุญทุกเดือนทุกสองเดือนนะครับก็ก็บอกกล่าวกันไว้นะครับไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็จะช่วยสมทบทุนไปทำบุญผมก็เอาตังค์ที่ลูกค้าให้ทิปอ่ะ ให้ทิปที่แบบเออค่าส่งไม่ต้องคืนนะช่วยทำบุญผมก็จะ น้องบีมเขาจะกันออกไว้ไว้ทำบุญพอเดือนสองเดือนผมก็จะถามน้องบีมตังที่ลูกค้าให้ติ๊บติ๊บมาที่ค่าส่งที่เหลือๆที่ลูกค้าช่วยทำบุญน่ะได้เท่าไหร่น้องบีมก็จะจดไว้หมดเลยจดทุกบาททุกสตางค์เลยว่าเหลือเท่าไหร่เงี้ยจะเอาไปทำบุญไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋านะครับเพราะค่าส่งเอาเข้ากระเป๋าไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ตังค์ผมมันเป็นตังค์ลูกค้าที่ช่วยทำบุญเพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีผมจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็เอามาก็เห็นกันอยู่ว่าผมไปทำบุญอะไรยังไงผมก็จะเอามาให้ดูนะครับอ่าใครสนใจอะไรแบบไหนทักทายมาเลยนี่ลูกค้าก็สั่งเห็นไหมห้าต้น ใครจะซื้อไปขายใครจะคิดจะทำธุรกิจเล็กๆบอกบางโตจัดให้นี่ อาราบิคัมนี่นี่ต้นละสองร้อยขอค่าส่งสี่สิบต้นต่อไปขอ ค่าส่ง เท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหมเออเออต้นต่อไปขอค่าส่งยี่สิบเออต้นต่อไปขอค่าส่งยี่สิบแล้วก็ที่ผมถอนไว้แล้วมีเต็มเลยนะครับใครที่ ใครที่จะเอาห้าต้นอืมเดี๋ยวผมพาไปดูผมถอนไว้นี่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงปลูกเลยเพราะว่ายังไม่มีใครว่างเลยเพราะจะต้องลงปลูกอันนี้นะครับแล้วก็ต้องทำไม้หน้าร้านเพราะทำไม้หน้าร้านต้องแต่งไม้แต่งร้านให้สวยเนี่ย นะครับต้นละสองร้อยขอค่าส่งสี่สิบต้นต่อไปขอค่าส่งยี่สิบเนี่ยผมจะเรียงเรียงไว้นี้เนี่ย นะครับเต็มเลยนะครับใครที่สนใจต้นไหนก็ทักทายมาที่วันที่เท่าไหร่สิบหรือสิบเอ็ดเนี่ย ก็ตั้งแต่ต้นที่สามสิบตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบห้านะครับ ถึงต้นที่เจ็ดสิบห้าใช่ไหมอ่ามีมีมาเลยใครเลือกก็เนี่ย ห้าต้นส่งฟรีสิบต้นแถมหนึ่งยี่สิบต้นแถมสาม อ่าทักมาเลย อ่าห้าต้นส่งฟรีสิบต้นแถมหนึ่งส่งฟรียี่สิบต้นแถมสามส่งฟรีนะครับนี่เลือกมาเลยแต่จริงๆไม่ต้องเลือกเลยดูดิ สวยเหมือนกันหมดนะครับแตกต่างกันที่ตรงตรงตรงโขดแค่นั้นแหละตรงราก เพราะนั้นไอ้ทรงข้างบนเนี่ยพอๆกันหมดเลยนะครับเจ๋งๆพอกันนี่มีต้นที่เจ็ดสิบสี่นี่ของใครรับไปยัง นี่ตะมุตะมิแต่โขดนี่เริ่มเลยนะครับต้นที่เจ็ดสิบสี่นี่ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบห้าอุ้ยอันนี้ก็สวย นี่ นี่สามสิบห้าเนี่ยสวยมากเลยแล้วนี้ต้นที่เท่าไหร่นี่ต้นที่สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าหรือสี่สิบแปดนี่เป็นรอยนี่เห็นไหม เอาออกนะครับนี่เดี๋ยวเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ลงปลูกใหม่เดี๋ยวรอยนี้มันก็จะหายไป นี่ต้นที่อะไรเนี่ยแตกปะการังเนี่ยต้นที่เจ็ดสิบห้าอ๋อนี่แตกปะการังเนี่ย ต้นที่เจ็ดสิบห้ามีใครรับไปยังเนี่ยแตกปะการังเลยมีของใครไม่รู้ผมคิดว่ามีลูกค้ารับแล้วนะต้นที่เจ็ดสิบห้าเนี่ย เดี๋ยวไปดูในใน ในไลน์แอดก่อนก็ของใครรับไปแล้วก็ช่วยบอกทีครับต้นที่เจ็ดสิบห้านะครับเนี่ยเป็นแตกปะการังผมว่าไม่ไม่อยู่แล้วแหละ เนี่ยมันต้องมีของใครแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมามันมีต้นที่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าใช่ไหม ที่แบบขายอีกราคาหนึ่งหรือเปล่านะครับอืม ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ย อันนี้ก็ของคุณ ทองทองอะไรเนี่ยเนี่ยรากเสียก็เอามาเปลี่ยนเอาต้นใหม่ไป นะครับเนี่ย ครับเนี่ยไม้นี่นี่เห็นไหมอันนี้ลงปลูกแล้วนะครับนี่ลงปลูกแล้วนะครับนี่ก็ลงกระถางเนี่ยกระถางครึ่งปี๊บก้นตื้นนะครับเนี่ยไอ้ต้นละห้าร้อยเนี่ยลงปลูกแล้วนะครับลงปลูกแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่ไม่ได้ขายแล้วนะครับเพราะว่าหลายวันละลงปลูกแล้วเดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้เนี่ยที่ผมขายต้นละพันน่ะข้างหน้าเนี่ยเนี่ยมันเริ่มต้นจากอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูดิอีกสองเดือนนี่เดี๋ยวลูกค้าจำไว้นะ อีกสองเดือนมันจะใหญ่เท่ากับพวกนู้นเลยเพราะมันใหญ่เร็วมากเพราะไม้มันสมบูรณ์นะครับต้นนี้ต้นดำด้วยต้นดำเลยนะครับไม้มันสมบูรณ์มากนะครับต้นที่เท่าไหร่ ต้นที่สิบสามต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่ จำไม่ได้เออสิบสองสิบสาม ต้นนี้ล่ะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามแล้วต้นที่สองนะครับนี่ นะครับที่มันขึ้นจากกระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยผมขายต้นละห้าร้อยเนี่ย นะครับนี่ผมเอาขึ้นกระถางครึ่งปิ๊บต้นตื้นละนี่ อีกสองเดือนมาเจอกันนะครับต้นเนี้ยก็จะเป็นใหญ่กว่านี้เยอะเลยก็เป็นจะเป็นก็ขายพันหนึ่ง นะครับเนี่ยนี่คือแบบ ไม้พวกนี้มันใหญ่เร็วแล้วก็สวยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับนี่สวยมากเลยใหญ่มากสวยมากนะครับ ท่านใดสนใจทักทายมาพันห้าครับไม่แพงสี่ต้น ห้าพัน เก้าต้นหมื่นหนึ่งสวยๆคุ้มๆใหญ่ๆอลังการนี่ ใครที่ชอบเลี้ยงไม้ใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงรับไปเลยครับนี่ต้นนี้ใหญ่มาก ครับสวัสดีครับ